สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่จะมาเล่าเรื่องเหตุการณ์ที่เหลือเชื่อ หรือว่าเป็นเรื่องบังเอิญนะครับ วันนี้ จะมา เล่าเรื่อง หลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับ ซึ่งคราวที่แล้วผม เล่าเรื่องหลวงพ่อผางให้ฟังแล้วนะครับนะมันเป็นเหตุบังเอิญหรือว่าเป็นสิ่งโดนใจหรือยังไงก็ไม่ทราบนะ เลยนึกขึ้นมาได้ก็เลยมาเล่าให้ฟังนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ที่ประสบพบมานะเจอมากับตนเองนะครับ นะ เป็นครั้งที่สองนะครับ แต่เป็นเรื่องของ หลวงพ่อสดวัดปากน้ำ นะครับ <coughs> ที่จำได้นะครับตอนนั้น <coughs> ผมไปทำงานที่กรุงเทพมหานครนะครับนะ ไปเป็น เซลแมนอยู่ บริษัท นะฮะบริษัทหนึ่งนะครับไม่ต้องไปเอ่ยชื่อเขานะครับเกี่ยวกับ ขาย ตู้ไฟ นะขายเบเกอร์นะครับ ของของ เซเว่นเอนะครับ ของเซเว่นเอนะครับ เป็นสินค้าซึ่งมาจากสหรัฐอเมริกานะครับที่ผมไปขายตอนนั้นนะครับเป็นเซลล์นะ อยู่ที่ซอยเจ็ดสิบเอ็ดนะครับสุขุมวิทนะครับพระโขนง ปีนั้นปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะฮะยุคฟองสบู่แตกนะครับที่ผมไปทำงานที่กรุงเทพนะครับ นะ จำได้แม่นนะครับ แล้วอยู่ไปอยู่มาผมก็ได้ลาออกนะครับผมได้ลาออกนะครับ วันที่ผมลาออกนะครับวันที่ผมลาออกนั้น ผมเก็บเสื้อผ้าถือกระเป๋า ออกมาออกมาจากซอย สุขุมวิทเจ็ดสิบเอ็ดนะครับพระโขนง มันเช้าอยู่นะครับไม่นึกว่าจะไปไหนไม่คิดว่าจะไปไหนนะครับผมก็เลย มานั่งอยู่ที่ป้ายรถเมล์ นะหน้าหน้าซอย สุขุมวิทเจ็ดสิบเอ็ดนะครับ ซึ่งในคราวนั้นผมได้พก พกเหรียญ นะฮะ พระเกจิอาจารย์ไปไปหลายองค์นะครับหนึ่งหนึ่งในนั้นนะครับก็มีหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับนี่ครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับ ผมได้พกไปนะครับ เป็นรุ่น สมโภชนะครับสมโภช ชนมายุครบหนึ่งร้อยปีนะครับนะของสมเด็จ นะของไอ้โทษนะครับของหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับนะ เป็นด้านหลังนะครับ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับ ผมพกไปด้วยนะ ด้านหลังนี่จะเป็น ยันดวงนะครับนะเป็นยันดวง นะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เเขียนว่านะครับเขียนว่าด้านหลังเขียนว่างานสมโภชชนมายุครบหนึ่งร้อยปีหลวงพ่อวัดปากน้ำ นะ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้าพยสองเจ็ดนะคือ พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เป็นยันดวงด้านยันดวงนะครับด้านหลังและบรรจุพระธรรมขันธ์นะครับและบรรจุพระธรรมขันธ์ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้าพยสองเจ็ดนะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหน้าก็เป็นพระ มงคลเทพมุนีนะหลวงพ่อสดวัดปากน้ำของเรานี่เองนะครับ อุดมสมบูรณ์พูนสุขนะครับ นี่เป็นเหรียญของท่านนะครับผมได้พกพกไปด้วยนะครับ วันที่ผมไอ้ลาออกจากงานนะครับผมถือกระเป๋าออกมาผมก็ตั้งใจว่าอยากอยากไปเที่ยวในกรุงเทพนะครับ ถือกระเป๋ามาใบหนึ่งนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับของใช้ของสอยก็ ยังไม่มีอะไรนะครับไปเช่าหอพักอยู่ก็อยู่ได้ประมาณปีหนึ่งนะครับ ทีนี้ก็มานั่งนะครับมานั่งอยู่ ศาลา นะครับที่เป็นป้ายรถเมล์นะครับที่เป็นป้ายรถเมล์ นี่ก็นั่งมองรถมองถนนไปว่าจะไปไหนดีนะครับ นะ ก็มีรถเมล์ขี่ผ่านมานะปีสมัยนั้นปีสองพันห้าร้อยสี่สิบนะ นะสมัยนั้นปีสองพันห้าร้อยสี่สิบนะครับ รถเมล์ก็ผ่านไปผ่านไปผ่านไปนะครับ ผมก็เหลือไปเห็นป้าย ที่เขาเขียนข้างป้ายนะป้ายรถเมล์นะครับจะติดไว้นะครับมันก็เขียนว่าปากน้ำปากน้ำนะครับ ผมก็เลยนึกขึ้นได้เอ้ย หลวงพ่อสดวัดปากน้ำนี่หว่านะ ที่ผมคิดในใจนะครับ ที่ผมคิดในใจ หลวงพ่อสดวัดปากน้ำก็ไม่ได้คิดว่าภาษีเจริญอะไรนะครับไม่ได้คิดนะตอนนั้นไม่ได้คิดคิดแต่ว่า เขาเขียนว่าปากน้ำน่าจะเป็นวัดหลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับ ผมก็ขึ้นรถเลยนะฮะอ้าว ไปหาหลวงพ่อสดกันนะไปนมัสการหลวงพ่อสดกันนะนะคิดในใจนะครับ เพราะผมเป็นคนขอนแก่น นะครับ ไปทำงานก็ไม่ได้คิดอะไรมากครับ อยากจะ ขึ้นนึกขึ้นได้นะ อยากจะไป หาหลวงพ่อสดวัดปากน้ำเพราะว่าก็ดูดูประวัติดูเรื่องราวของท่านนะครับสมัยนั้น พระผงของท่านพระผงของขวัญของท่านนี่ สมัยนั้นเนี่ย น่าจะเป็นหลักแสนนะครับ เป็นพระที่มีราคานะใครๆก็น่าจะรู้จักนะครับหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับหนึ่งในจำนวนนั้นก็คือผมนะครับที่ที่สนใจ เกี่ยวกับประวัติแล้วก็เหรียญพระผงของท่านนะครับ ก็ตึงตาตึงใจอยู่ตลอดนะครับ หลวงพ่อสดวัดปากน้ำหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับ แต่สมเด็จวัดระฆังนี่ผมไม่ไม่เคยกล่าวกล่าวถึงนึกถึงเลยนะครับนะทั้งที่ พระสมเด็จวัดระฆังนี่ก็สุดยอดเหมือนกันนะครับนะ แต่ผมไม่ได้กล่าวไม่ค่อยกล่าวถึงเพราะว่าผมผมไม่ค่อยไม่ไม่มีแล้วงั้นเถอะไม่ไม่มีไม่มีมาเก็บไว้เป็นไว้บูชานะสมเด็จวัดระฆังก็อยู่กรุงเทพเหมือนกันนะแต่ไม่คิดถึง ไม่ได้กล่าวถึงเลยครับ มากล่าวถึงแค่หลวงพ่อสดนะครับที่ผมพกติดตัวก็อ่านดูศึกษาดูนะหลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับ แต่วันนั้นนะ ก็รถเมล์ก็วิ่งผ่านไปก็มีว่าปากน้ำปากน้ำ ผมก็เลยตัดสินใจขึ้นไปหาหลวงพ่อสดไปกราบไปนมัสการวัดท่านดีกว่า ท่านเสียชีวิตแล้วนะมรณภาพไปแล้วนะแต่ว่าจะไปวัดอยากไปเห็นอะไรประมาณนี้ ว่างๆไปทำบ้านกลับเมื่อไหร่ก็ได้คิดในใจนะเพราะว่ามันยัง เช้าอยู่นะสี่ห้าโมงเช้า ก็เลยขึ้นรถเมล์ไปนะครับ ก็ไม่ได้ถามอะไรหรอกก็ บอกว่าไป ปากน้ำผมบอกว่าไปปากน้ำก็ คนเก็บตัวแจ๊บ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 นะตอนนั้น ก็เก็บเงินผมไปไม่ทราบว่าเท่าไหร่ฮะ แล้วก็ทอนตังค์มาให้ผม มีเหรียญห้าสิบด้วยอะไรประมาณนี้ ก็ไปสุดทางเลยครับพอไปสุดทาง ก็รู้ทันทีว่านั่นนั่นคือสมุทรปราการนะครับ ปากน้ำสมุทรปราการนะซึ่งซึ่งไม่ใช่ซึ่งไม่ใช่วัดปากน้ำภาษีเจริญคิดคิด คิดตำหนิตัวเอง อยู่คือตัวแท้อะไรประมาณนี้นะขี้ลายแท้ ก็ไม่เป็นไรก็พเนจรไปนะก็เดินไปเรื่อยนะไปพอไปเจอนี่ฮะ ที่เขาเรียกว่าบางปูบางปูหรืออะไรที่ ที่มันเป็นหาดเป็นอะไรเป็น เลนเป็นอะไรยาวนก นก อะไรนกนางนวลหรือนกอะไรบินว่อนแถวนั้นนะที่เขาว่า ประมาณนั้นนะ ผมก็เดินไปเดินไปก็ไปเจอนี่ฮะไปเจอไอ้ท่าท่าน้ำ ท่าน้ำจะมีแพแพข้ามนะมองไปไกลๆ ก็จะเห็นเป็น พระเจดีย์ พระเจดีย์กลางน้ำที่เขาเรียกสมัยนั้นนะทุกวันนี้ที่เป็นเจดีย์กลางน้ำนะ ผมก็เลยถามเขาว่า ถามไอ้คนแถวนั้นว่าข้ามแพไปเท่าไหร่เพราะว่าตอนนั้นหกสลึง ผมก็เลยข้ามไปเลยเพราะว่าฝั่งนั้นเป็นฝั่งธน นะเป็นฝั่งธนฝั่งธนบุรีผมก็ข้ามไป แล้วก็ไปกราบไปนมัสการไอ้ เจดีย์กลางน้ำนะฮะ ซึ่งเป็น สถานสถานที่เป็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ยุคโบราณนะครับนะเป็นเจดีย์กลางน้ำ ก็นึกในใจว่าเคยร่ำเรียนอยู่นะเจดีย์กลางน้ำสมุทรปราการ ผมก็เดินเล่นไปเรื่อยนะครับพอถึงก็เดินเล่นออกดูวัดดูวานกราบนมัสการอะไรก็ว่ากันไปนะเดินเล่นไปเรื่อย ก็เลยนั่งแท็กซี่ไปนะ ก็เลยนั่งแท็กซี่ ก็เลยถามเขาว่า ไปวัด ไปวัดไอ้ ภาษีเจริญปากน้ำ เขาก็พาไปเลยแท็กซี่ก็พาไป ประมาณ เกือบสองร้อยครับเกือบสองร้อยไปถึงก็ไปถึงนั่นก็ประมาณสี่สี่โมงสี่โมงกว่าแล้วนะครับเพราะดูนาฬิกาอยู่ผมพกนาฬิกาไป ใส่นาฬิกาประจำนะดูนาฬิกา สมัยนั้นมือถือผมก็ไม่ค่อยมีนะไม่มีเลยนะไม่ไม่มีมือถือ นะไม่มีมือถือนะไม่ได้ใช้มือถือ พอลงพอลงจาก แท็กซี่นะมันจะเป็นด้านหลังนะครับแล้วก็ จำไม่ค่อยได้แล้วต้องเดินสะพานไม้เข้าไปนะ เดินสะพานไม้เข้าไปไม่ไม่รู้แท็กซี่พาผมมาตรงไหนไม่ทราบนะผมผมต้องเดินข้ามสะพานไม้เข้ามา ถึงว่าเข้าเข้ามาในวัดวัด วัดภาษีเจริญวัดปากน้ำนี่แล้ว ก็ประมาณเกือบเกือบห้าโมงแล้ว พอเข้าไปผมได้กลิ่นธูปนะ ได้กลิ่นธูปแล้วก็ได้เห็นควันธูปขโมงเลยนะขโมงเลย แล้วรู้สึกว่าจะมีการจัดงาน จะมีการจัดงาน แต่ว่างานกำลังจะเลิกแล้ว หรือเลิกแล้วอะไรประมาณนี้เป็นควันหลงในการจัดงานประมาณนั้น ห้าโมงประมาณจะห้าโมง พอผมเดินเข้าไปใกล้ ก็เห็นเป็นกุฏิ เป็นกุฏินะครับเป็นกุฏิทรงลายไทยเป็นปูนครึ่งปูนครึ่งไม้นะ ก็มีแม่ชี แม่ชีหลายท่านนะฮะยืน อยู่แถวที่ว่า ตรงเขาปักธูปอะไรนะ ตรงที่ปักธูปกันที่ เป็นสถานที่ สักการะ ควันธูปขโมงเลย คนก็บางแล้วนะครับเบาบางลงแล้วแต่มีแม่ชีห่มขาวอยู่ ประมาณ เจ็ดแปด คนแล้วก็ประชาชนอยู่ สองสาม คนนะครับผมก็เลยเดินไปถาม เขาบอกว่ามาสิหนูมาสิหนู เขาบอกแม่ชีว่างั้นนะนี่ไอ้ กำลังเก็บของอะไรแล้วนี่มาหาหลวงพ่อใช่ไหม ครับครับครับ แม่ชีก็เลยบอกว่า นี่นะมามาเนี่ยมา ดีนะมาทันเวลาพอดีกำลังกำลังจะปิดกำลังจะปิดกุฏิอะไรแล้วเนี่ยหลวงพ่อท่านอยู่ชั้นสองนะว่างั้น หลวงพ่อท่านอยู่ชั้นสองอยู่ตรงไอ้ โลงศพแก้วนะขึ้นไปนมัสการไปกราบท่านแล้วนะ เลยถาม วันนี้มีมีบุญอะไรครับ อ๋อวันนี้วันคล้ายวันเกิดอันของหลวงพ่อสด ผมก็เลยไม่เอะใจวันเกิดหลวงพ่อเลยนี่เลยผมก็ ไม่ได้สืบประวัติอะไรของท่านมาอย่างละเอียดถี่ถ้วนนะรู้แต่ว่าวันนี้คือ มาถึงแล้วเป็น เป็น บวงสรวงหรือพิธีอะไรที่ จัดวันเกิดให้กับท่านนะ หลวงพ่อสด ผมก็เลยทำตามแม่ชีทำตามแม่ชีก็เดินขึ้นไป เดินขึ้นบันไดนะพอขึ้นบันไดมันจะมีพักหนึ่งนะก่อนขึ้นชั้นสองนะมันจะมีพักแล้วที่ข้างฝาก็เขียนไว้เลย ผมก็อ่านอ่านอ่านประวัติท่านนะ วันที่สิบพฤศจิกายน เอ้ยโทษนะฮะวันที่สิบตุลาคม วันที่สิบตุลาคมพศอะไรจำไม่ได้นะ ซึ่งเป็นวันเกิดท่านนะ ซึ่งวันนี้เป็นวันที่สิบ วันที่ผมไปวันนี้วันที่ผมไปวันนั้นก็คือเป็นวันที่สิบตุลาคม นี่มันเป็นเรื่องเรื่องที่แปลกมากนะ นะ วันที่แปลกมากคือผมนึกยังไงว่าผมอยากไปหาหลวงพ่อสด ไปกราบเป็นนมัสการท่านเนี่ย ซึ่งวันวันที่ผมไปน่ะ เป็นวันที่สิบ ตุลาคม แปลกไหมครับท่านผู้ชม คือผมมานั่งอยู่มานั่งอยู่ท่ารถเมล์ ศาลารถเมล์ผมเห็นรถเมล์วิ่งผ่านผ่านก็เห็นว่าปากน้ำ แล้วผมก็มีอะไรดลใจผมว่าโอ้หลวงพ่อสดวัดปากน้ำผม ไปหาวัดหลวงพ่อสดดีกว่าไปนมัสการท่านดีกว่าประมาณนี้ครับผมคิดอย่างนั้น แต่ถ้าสมมติผมไปถึงแล้วมันไม่ใช่มันเป็นสมุทรปราการ ผมอาจจะลบล้มเลิกความตั้งใจแล้วผมกลับก็ได้นะแต่นี่ผม ดันทุลังไปเลยก็บอกว่าไปไปฝั่งตรงข้ามคือฝั่งธนฝั่งธนก็คือภาษีเจริญ วัดปากน้ำภาษีเจริญผมก็ดันด้นไปเลยข้ามแพไปเลย ไปก็ไปได้ไปเข้าไปวัดหลวงพ่อสดด้วยเลย นะครับหลวงพ่อสดวัดปากน้ำแล้วไปจังหวะที่เขากำลัง จัดงานวันเกิดให้ท่าน คือระลึกถึงวันเกิด นะเป็นวันที่สิบตุลาที่ผมจำได้วันนั้นนะมีอะไรที่ดลใจให้ผมไปหาท่าน อันนี้ก็เป็นสิ่งที่แปลก แล้วผมคิดว่าวันนั้น นอนอยู่ศาลา หลวงพ่อสดเรื่องดีบ่นอผมคิดในใจเลย มันค่ำแล้วไง ผมนอนไหนนอนได้นะคิดว่าไม่มีอะไรที่จะ มาเสี่ยงแล้วไม่ต้อง เร่งรีบอะไรไปนอนวัดไปเลยดีไหมถือกระเป๋าใบหนึ่งนะ กะว่าค่ำไหนนอนนั่นครับไม่ต้องกลับแล้ววันนี้นอน อยู่หาดวงนอนวัดหลวงพ่อสดเลยครับ ผมก็เดินไปเดินไปมันจะมีศาลา แล้วก็เดินไปหลังวัดนะหลังวัดก็เป็น คลองน้ำหรือแม่น้ำอะไรสักอย่างนี่แหละผมก็ผมก็ดูไม่ชัดเท่าไหร่แต่ว่ามีปลาเต็มเลยนะ น่าจะเป็น เขต เขาเรียกเขตอภัยทานนะในในการ ให้อาหารปลา มีปลาตัวใหญ่นะ ผมก็มองดูบ้านเรือนดูอะไรแถวนั้นอยู่ผมก็กลับเข้ามา ว่าจะมาหาที่นอนในศาลา นะ แล้วก็จะไปหาหลวงพี่หลวงพ่ออะไรก็ขออนุญาตขอนอน ขอนอนที่นี่ได้ไหมอะไรประมาณนี้ พอเดินเข้าไปในศาลาแค่นั้นนะครับ แมววิ่งไล่กัดกันโอ้โหเสียงดังสนั่นหวั่นไหวเลยครับ ผมก็เลยเอะใจ สงสัยเป็นร่างบุดีมั้งผมก็เลยเปลี่ยนใจ ผมก็เลยเปลี่ยนใจผมก็ออกมาข้างนอก นั่งแท็กซี่กลับ แท็กซี่มาส่งที่ อ่านี่เลยครับ หมอชิด ผมก็กลับในวันนั้นเลย นี่คือเป็นเรื่องราวที่ที่ที่ผมประสบพบมาในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ในยุคที่ผม ไปทำงานที่กรุงเทพ ซึ่งยุคปัจจุบันนี้นะตอนนี้ผมอายุหกสิบปี ปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ยี่ ยี่สิบเจ็ดปีมาแล้วนะ ผมถึงมา มีโอกาสได้มาเล่าเล่าเรื่องสิ่งที่ผมเคยประสบมาให้ฟัง อันนี้ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะเพราะว่ามันเป็นเรื่องจริงที่ผ่านชีวิตผมนะ นะนี่คือเรื่องจริงเลยนะผมไม่ได้หลอกลวงไม่ได้ อ่า อ่าเรื่องเกี่ยวกับ ทำเรื่องราวให้มันเป็นเท็จมาหลอกให้ผู้ชมมาฟังนั่นไม่ใช่นะคือเรื่องราวจริงๆที่ผมประสบมาเลยนะ นี่คือเรื่องที่สองนะที่เคยที่ผมประสบเกี่ยวกับพระเกจิอาจารย์นะของเมืองไทยของเรานะ คือหนึ่ง หลวงพ่อผาง นะที่ท่านเคย ทวงผมว่าเป็นเณรน้อยขี้กากตอนตอนที่ผมบวชเป็นเณรแล้วไปกับหลวงพ่อหนูผาสุโก ปีประมาณปีสองพัน ตอนนั้นอายุผมมาสิบแปดปี จำไม่ได้ว่าพศอะไรนะ ประมาณนี้นะ แล้วมาครั้งที่สองนี่นะ มาครั้งที่สอง ก็ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามเนี่ยที่ ที่หลวงพ่อผางแกโดนโดนใจให้ผมไปหาที่วัด ซึ่งวันนั้นเป็น เป็นวันที่วันที่ยี่สิบสามพฤศจิกายนด้วยซึ่งเหรียญเหรียญต่างๆของหลวงพ่อผางด้านหลังจะเขียนว่ายี่สิบสามพยสองห้าหนึ่งสอง วันนั้นนะผมได้ไปหาหลวงพ่อที่วัดนะ ซึ่งท่านมรณภาพนานแล้วนะมีอะไรที่โดนใจให้ผมต้องไปหาท่าน แล้วไปพบกับวันที่ยี่สิบสามด้วยโดยที่ผมไม่ทราบว่าวันที่ยี่สิบสามนี่เป็นวันที่กำลังจัดงาน รอ รอหลวงพ่อรอรูปลอยวงหลวงพ่อผางวันนั้นด้วยแต่เป็นมันเป็นช่วงจังหวะโควิดคนก็เลยไม่มาก แล้วมาเรื่องที่สองนี่ครับปีสองพันห้าร้อยสี่สิบวันที่สิบตุลา ผมลาออกจากงานวันนั้น มีหลวงพ่อสดนี่นะมันโดนใจให้ผม ไป กราบไปนมัสการท่านเป็นวันเกิดของท่าน นี่คือสองเรื่องราวที่ผมประสบพบมาที่จำได้นะฮะเรื่องอื่นนั้นผมผมจำไม่แม่นนะ มันไม่ได้คาบเกี่ยวอะไรกันแต่สองเรื่องนี้ มันฝังใจผมมาตลอดนะก็เล่าเรื่องต่างๆถ้า เกี่ยวกับเรื่องอภินิหารหรืออะไรต่างๆเกี่ยวกับการคุยเรื่องพระเรื่องอะไรผมจะเล่าสองเรื่องนี้ให้เพื่อนๆฟังทั้งนั้นนะ นะ นี่คือเรื่องจริงนะครับ นะ ผมเล่าเรื่องจริงให้ฟังนะ ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์นะครับนะฝากติดตามด้วยนะครับช่องซุ้มไก่ ว.ศิวิไลซ์นะครับมีอะไร หลายๆอย่างให้ ให้ได้ชมกันครับผมก็ไม่ใช่มืออาชีพนะก็มีช่องเอาไว้เพื่อสนุกสนานไว้ ทำการต่างๆเกี่ยวกับโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กนะเป็นงานอดิเรกนะครับ ก็ ขอฝากด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ